สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิง Phicharmon Rinchuea ชั้น ม.3/9 เลขที่ 36 วันนี้จะมาอ่านนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีค่ะ นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีเป็นวรรณคดีที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานที่ดีเด่นเรื่องหนึ่งของสุนทรภู่ ด้วยเหตุที่วรรณคดีเรื่องนี้มีความแตกต่างจากวรรณคดีเรื่องอื่น แม้ว่าเนื้อหาตอนต้นของเรื่องจะยังคงรูปแบบตามขนบการแต่งวรรณกรรมจักรๆ วงศ์ๆ ทั่วไป กล่าวคือเรื่องจักรๆ วงศ์ๆ มักกล่าวถึงตัวละครเอกเป็นโอรสกษัตริย์ ต้องไปเรียนศิลปะวิทยากับฤาษีหรือพราหมณ์ทิศาปาโมกข์แล้วจึงกลับบ้านเมือง ระหว่างนั้นตัวละครเอกหรือชายา มักถูกยักษ์หรือโจรลักพา ให้พลัดพรากกัน ภายหลังจึงตามหากันจนพบ แต่นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ต่างออกไป คือเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นแนวคิดแปลกใหม่เกี่ยวกับตัวละคร ฉาก สถานที่ และให้ความรู้เรื่องคติสอนใจในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้พระอภัยมณียังถือเป็นตัวแทนโลกทัศน์ของสุนทรภู่ที่มีต่อชาวต่างชาติ โดยชาวสยามในสมัยนั้นส่วนใหญ่มีมุมมองด้านลบต่อชาวต่างชาติ ด้วยมองสาเหตุการเข้ามาว่าเพื่อแสวงหาและกอบโกยผลประโยชน์ทางทรัพยากร แต่สุนทรภู่มองในมุมมองกลับว่า สยามก็น่าจะได้รับประโยชน์จากชาวต่างชาติเป็นต้นว่าวิทยาการด้านต่างๆ ที่สำคัญคือสุนทรภู่ยังแสดงโลกทัศน์ที่เกี่ยวกับสตรีที่แตกต่างจากโลกทัศน์ของสังคมในสมัยร่วมเดียวกัน เช่น ยกย่องสตรีที่มีปัญญาความรู้ หรือสตรีที่มีภาวะผู้นำ โดยนำเสนอผ่านพฤติกรรมของตัวละครสตรี ขอบคุณค่ะ